ใต้คางอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะมันหย่อนคล้อยลงมาพวกนี้นะคะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยมีความมั่นใจอะค่ะ ชีวิตของเราดีขึ้นโดยการศัลยกรรมตรงนี้เนี่ยซึ่งสมัยก่อนไม่มีตอนนี้เป็นโอกาสของเราก็เลยคิดอยากจะทำถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่าการทำเนี่ยคุณหมอให้ดมยาเราจะไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นตื่นขึ้นมามันก็คือผ่านพ้นไปแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรก็เพียงแต่รอให้แผลค่อยๆลดอาการบวมลงไปเรื่อยๆนะคะแล้ว1 เดือนเนี่ยเราก็สามารถที่จะพบปะผู้คนได้นะคะคุณหมออ้นเองก็เป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะทำให้เกิดความมั่นใจก็ต้องขอบคุณคุณหมออ้นมากๆเลยค่ะทำให้ช่วงบั้นปลายชีวิตของดิฉันเนี่ยนะคะมีความสุข